สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกรอบหนึ่ง นะครับ ในวันนี้นะครับผมได้ทำการ อี ซี เอ LR Goku SBR สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีเพิ่งไปปั่นเล่นมาทุกด่าน จนผ่านสำเร็จหมดทุกด่านเลย ก็จะมาทำคลิปโชว์กันว่า Goku SBR แบบเวอร์ชัน อี ซี เอ เนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากว่าแต่เดิมขนาดไหน มีความสามารถอะไรบ้าง เก่งยังไงนะครับ มันดียังไงอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปนี้แหละ นะครับผมนะก็โกคูเนี่ยหลังจาก อี ซี เอ นะครับ skill ผู้นำยังเหมือนเดิมนะ ผู้นำนี่คือมันนำให้กับทุกอย่างเลยนะ ทุกธาตุทุกสีทุกฝ่ายนะครับ ฝ่ายไหนก็ได้ตัวร้ายตัวดี สีเหลืองสีแดง สีอะไรสีดำสีเข้ม มาหมดทุกอย่าง บวกทุกอย่างเลยคีบวกสามแล้วก็บวก เอช พี เอ ที เค Defense หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเป็นผู้นำในด่านของ Ultimate Cat วี ดี ยู ซี ได้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันนำได้ดีมากตรงนี้นะครับนั่นแหละก็นำเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยนตรงเอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับ แล้วก็เปลี่ยน passive ด้วย ถ้าไม้ตายของมันนะครับนะ สิบสอง คีนะครับ จะเป็นการตีแบบ colossal damage แล้วก็มีโอกาส medium chance ในการ stun นะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการโจมตี stun ศัตรูได้ ตรงนี้ก็ดูดีนะครับ ส่วนไม้ตาย สิบแปด คีนะครับ จะเป็นการโจมตีแบบ mega colossal นะครับ ตีแรงกว่าไม้ตาย สิบสอง คีนะ ตีแรงกว่า แล้วก็ จะบวก เอ ที เค นะครับ บวก เอ ที เค Defense นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนหนึ่ง turn นะครับ ให้กับฝ่ายตัวละครตัวดีใน turn ของเรา ก็คือตีไม้ตายใหญ่เนี่ย มันจะสามารถ support ให้กับตัวละครฝ่ายตัวดีได้ด้วยนะ เออ เป็นการบวก support แบบจากเอฟเฟกต์ไม้ตาย บวก support เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่าดูดีนะครับ บวกทั้ง เอ ที เค Defense เลย แล้วมันบวกแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ถือว่าไม่น้อย ถือว่าเยอะเลยนะครับ ถือว่าไม่น้อยนะ เยอะเลยตรงนี้ ดูดีมาก เพราะว่าตัวมันเองเนี่ย ตัวของโกคู SBR อี เอ็กซ์ เนี่ยครับ มันเป็นตัวละครที่ ไปทางสาย support อ่ะ ไม่ได้เก่งไปทางด้านสายแท้งหรือสาย damage นะ มันจะเป็นตัวละครสาย support และมัน sup ได้ดีมากๆ sup จาก passive แล้วก็ sup จากเอฟเฟกต์ไม้ตายด้วยสำหรับ passive ของโกคูนะครับ มันจะมี เอ ที เค Defense นะครับ ตั้งต้นมาให้ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีตั้งต้นให้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะ support นะครับให้กับตัวละครฝ่าย super class หรือว่าฝ่ายตัวละครตัวดีเนี่ย support คีบวกสองบวก เอ ที เค Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับมีโอกาสในการหลบแบบ Medium Chance นะครับ สามารถหลบได้เลย เพราะว่าตอนยังไม่ได้ อี ซี เอ เนี่ย ตอนแบบธรรมดานะครับ ตอนเป็น Lr ธรรมดาเนี่ย มันต้องเลือดต่ำก่อนถึงสามารถหลบได้ แต่พอ อี ซี เอ นี่คือหลบแบบ ไม่มีเงื่อนไขเลย แต่เป็นแค่โอกาสแบบ Medium Chance นะ ยังไม่ได้เพิ่มโอกาสเป็น High Chance หรืออะไร โอกาสแค่ Medium Chance แต่ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าหลบนี่คือทุกเมื่อเลยนะ ทั้งตอนเลือดเต็มเลือดเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ตั้งแต่ turn แรกจน turn สุดท้ายเลย มีโอกาสหลบแบบ Medium Chance ดูดีนะครับ เป็นตัวละครสาย sup ที่สามารถหลบได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าเท่ากับเนี่ย มันจะบวกการ support ให้มัน แน่นขึ้นไปอีก ก็คือเวลาคุณเลือดต่ำอ่ะ จากการ support เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็คือเวลาโกคูเนี่ยมันเลือดเหลือประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะโคตร support เลยครับ แล้วมันซับแบบซับวงกว้างมากๆ คือ super class อ่ะ ตัวละครตัวดีทุกตัวเลย แล้วมันซับแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ buff เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำว่าทั้ง เอ ที เค Defense เลย บอกเลยว่าเป็นการ support ที่ก้อนใหญ่มากๆ คือแบบ support ทีเดียวนี่คือนึกว่า buff อะไร แล้วก็ passive อันสุดท้ายท้ายสุดของโกคูนะครับ เมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่าโกฮังคิดเนี่ย ก็คือโกฮังตอนเด็ก โกฮังคิดนะครับ โจมตีใน turn เดียวกันกับโกคูเนี่ย เจ้าโกคูตัวนี้เนี่ย มันจะบวกคีบวกสามนะครับ แล้วก็บวกโอกาสในการโจมตี critical บวกถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ คือโอกาสในการ critical แบบสูงมากๆ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือมากกว่า high chance นะ เออ คือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก็บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอกาสคีนี่คือมาไกลมาสูงมากเลย ดังนั้นก็คือเวลามีโกฮังใน turn เนี่ย มันจะบวกอัตรา critical สูงมากๆ คือมันจะตี critical ได้ง่ายโคตรๆเลย แล้วก็ได้ไม้ตายใหญ่ง่ายด้วย เพราะมันบวกคีเพิ่มอีกสามคีแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องเป็นโกฮังคิดเท่านั้น โกฮังตอนโตไม่ได้ โกฮัง Ultimate ไม่ได้นะครับนะ เออ โกฮังภาควัยรุ่นก็ไม่ได้นะ นั่นแหละ ถามว่าไอโกฮังตอนเด็กเนี่ย ไอโกฮังคิดเนี่ย มีตัวอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือคงไม่น่าพ้นนะครับ อีก SBR ตัวละครจาก SBR เหมือนกัน ก็คือ Lr โกฮัง SBR สีเหลืองนั่นเองนะครับ เพราะว่ามัน เพราะว่าเกมเขาจะทำให้เล่นคู่กันได้ไง เออ ไอโกฮัง Lr เหลืองกับโกคู Lr ม่วงเนี่ย มันเกิดมาเพื่ออยู่คู่กันนะครับ เพราะว่าเป็นของรางวัลจากด่าน SBR ทั้งคู่เลย แล้วก็ได้ อี ซี ทั้งคู่ด้วยนะครับ ก็คือโกฮังตัวนี้ นี่ โกฮังคิดนะครับ เห็นชื่อไหม โกฮังคิดนั่นแหละ มันเอาไว้เล่นกับโกคูนะฮะ เพราะว่าเล่นด้วยกันนี่ก็ลิงก์ทำงานด้วยกันได้ค่อนข้างจะหลายลิงก์เลยนะฮะ ทุกลิงก์นะครับ Lr ไซย่าไลเอท Z Fighter หลายลิงก์เลยครับ ส่วนมากนี่คือทำงานด้วยกันได้ดีหมดเลย นั่นแหละ แล้วก็โกฮังเนี่ย มันถือว่าตีได้แรงกว่านะ ผมว่าโกฮังมันจะมีความแบบความเก่งกว่าในด้านของการโจมตีกับการแทงนะฮะ แต่ว่าโกคูเนี่ยมันเก่งกว่าในด้านของการ support เพราะว่าโกฮัง support ไม่ได้ แต่โกคู support ได้ ก็เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าคู่ของคุณพ่อคุณลูกเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะครับ เราจะไปเจาะเฉพาะที่โกคูนะ เพราะว่าจะมาทำคลิปโกคูนั่นเอง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมคิดว่าโกฮังเนี่ยน่าจะแย่งซีนคุณพ่อแน่นอน เพราะว่าโกฮังมันตีแรงกว่าคุณพ่อมันไง เพราะว่ามีพ่อมาคอย support ให้นะครับ อย่างที่บอกไปคือพ่อมันเน้นไปทางสาย support มากกว่านะครับ อืม <laughs> ไปลุยได้ฮะ โอเคนะครับ เราจะมา test ในทีมของโกคู Family นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าโกคู Fam เนี่ยเป็น cat ที่เหมาะกับมันสุดแล้วนะครับ เพราะตัวมันเองเนี่ยมันมี cat โคตรน้อยเลย มีแค่สอง cat เท่านั้นนะสอง cat เท่านั้นจริงๆ ก็คือเพียวไซย่ากับโกแฟม เพราะมันเป็นแค่ร่างผมดำเองครับ แล้วก็ ไม่ได้อยู่ในภาคไหนด้วยนะ ไม่ได้อยู่ในภาคดราก้อนบอลซาก้าด้วยนะครับ คือแบบมีแค่สอง cat เอง เพียวไซย่ากับโกแฟมเท่านั้น แต่เอาจริงๆก็คือคุณสามารถไปเล่นในทีมของฝ่ายทีมตัวดีได้นะ ทีม super class นะครับ แต่ว่า มันก็คงไม่ดีเท่าทีมโกแฟมหรอก ทีมโกแฟมนี่คือเหมาะกับมันสุดแล้วนะครับ ตรงนี้ นะ ซึ่งเสียดายที่ cat มันน้อยมากอะ cat มันน้อยมาก แล้วคือโกแฟมมันแบบ มันก็เก่งอยู่แล้วไงนะ ถามว่าตัวละครมันเองเนี่ยไอโกคู SBR เนี่ยมันมีคุณค่าพอที่จะมาเล่นในทีมของโกแฟมแบบ ถาวรได้ไหม มันก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครสาย support ไง แล้วมัน support ได้แบบ ค่อนข้างจะดีมากๆไง มันแล้วแต่คุณว่าคุณมีแบบ คุณอยากเล่นไปทางแนวทางไหนมากกว่า แต่ผมอาจจะหยิบมาเล่นบ่อยก็ได้มั้ง เพราะว่ามันดูดีมากนะตรงนี้นะครับดูกันว่าโกคูเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับ นี่คือ defense ของมันใน turn แรก defense มันเนี่ยอยู่ที่หลัก เก้าหมื่นสามพัน นะครับ เกือบหลักแสนเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ถือว่าดูหรูอยู่นะ เออ แต่มันไม่ได้ถึกมาก นะครับ เป็น support ที่แบบ อย่างน้อยก็คือมันเป็น support ที่มีความถึกแบบเกือบหลักแสนก็ดูดีแล้วล่ะ เออ แล้วมัน support แบบโคตรหรูเลยนะ อันนี้คือยังไม่นับให้มันหลบได้นะ มันสามารถหลบได้ไง แบบไม่ได้แชนก็ วัดดวงกันไปว่าจะหลบบ่อยแค่ไหน นะครับ damage นะครับหนึ่งล้านสี่แสนนะครับ นี่มันก็มันก็ได้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเป็น support ไง มันคือ support นั่นแหละ <laughs> ตีธรรมดาล้านสี่นะครับ อืม ใช้ได้อยู่ ใช้ได้นะ เพราะว่าลองคิดภาพดิ support ที่สามารถหลบได้ไง แล้วก็ damage ขนาดเนี้ยคือล้านหนึ่งล้านสองขึ้นนะครับตอนนี้ถือว่าดูดีแล้วนะฮะ ซึ่งการที่จะทำให้เลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้ทำยากนะครับ เห็นไหมใกล้ถึงแล้วเนี่ย คือต่ำเกือบต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันอยู่ระหว่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันจะแบบ มันจะไม่ครึ่งหลอดนะครับ มันจะเกือบครึ่งหลอดก็ได้ passive ตรงนี้ไปแล้ว คือจะได้ support เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย buff เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันรุนแรงมากๆเลย นะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวรอก่อนสักแป๊บหนึ่ง อ่าฮะ ผมจะรอให้โกฮังวน turn มาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะโชว์ว่าเวลาคู่กับคุณลูกเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะ เออ คราวนี้ลูกแก้วสิบลูก ได้มาตายใหญ่ สิบแปดคีนะครับ อืม มา ก็ ดูกันว่า turn นี้มันจะตี damage เท่าไหร่ defense ก็ เก้าหมื่นสามพัน เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครผมเองนี่ผมไม่ได้อัพลิงก์เยอะเท่าไหร่นะ อยู่ที่เวลสามเวลสี่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ skill off ด้วย จากตัวมันเอง pure ๆเลย แล้วก็ลิงก์แค่เวลนิดหน่อย ลิงก์เวลสามเวลสี่นะครับ defense เก้าหมื่นสามพัน ถ้าอัพลิงก์เวลสิบนี่ก็ defense ประมาณหลักแสนได้นะครับ เพราะว่ามีลิงก์นั่นอยู่ มีลิงก์ All the Family อยู่นะครับ ซึ่งลิงก์ All the Family เนี่ยเป็นลิงก์บวก defense นั่นเองนะครับผม อ่า นั่นแหละ ถ้าอัพลิงก์นี้เป็นขั้นเวลสิบนะครับ มันก็จะบวก defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้มันเนี่ยถึกกว่านี้แน่นอนอยู่แล้ว ก็ defense เนี่ยมันจะถึงหลักแสนได้ไม่ยากเลยนะครับ โอเค ไป รอบนี้นะครับ จะ damage เท่าไหร่นะมาดูกันนะฮะ มาตาสิบแปดคีนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนนะอันนี้คือแบบคีไม่เต็มหลอดนะครับ ถ้าคีเต็มหลอดประมาณยี่สิบสี่คีนี่ก็ หลักสองล้านได้นะโอ้ตี critical ด้วยว่ะ <laughs> ตี critical ซะด้วย อันนี้ขนาดมันไม่มีโกฮังใน turn แล้วเนี่ยเพราะว่าผมเอา critical มานำนะครับ เออ ผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตอน อี ซี เอ เนี่ยมันจะสามารถมีโอกาส critical ได้ไงแต่ผมไปอัพมาก่อนหน้านี้แล้วก็คืออัพ critical สิบห้าเลยทีเดียว นะครับแต่ถามว่าเอาจริงเนี่ย มันควรจะอัพอะไรนะ ผมว่ามันควรจะอัพเบิลนำ เพราะว่ามัน critical ได้ง่ายคือมีโกฮังไงแต่ถามว่าอัพคีมันก็ผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยเผื่อมันไม่ได้มีโกฮังคิดไงก็สามารถ เผื่อติด critical จากตัวเองได้ด้วยนะครับแต่ยังไงก็คือหลักๆมันต้องเล่นคู่กับโกฮังป่าวะเออยังไงก็คืออัพเบิลนำดีกว่าผมเชื่ออย่างนั้นนะยังไงก็คือเบิ้ลจะดีกว่าจะได้ผลของการ stun ด้วยจากไม้ตายสิบสองคิ โอเคนะครับในที่สุดก็เจอกันสักทีวนไปวนมาตั้งนานนะโกฮังโกฮังแม่งหนีพ่อตัวเอง <laughs> โอเคครับมาแล้วนี่เป็นไงคู่ของคุณพ่อคุณลูก SBR นั่นเองนะครับเท่มากๆลิงก์ด้วยกันได้ค่อนข้างจะโอเคใช่ไหม อย่างที่เห็นนะครับถือว่าโอเคเลยมันขาดแค่สองลิงก์เท่านั้นนะครับทั้งคู่แหละผมว่าเออ ขาดสองลิงก์ทั้งคู่เลยของโกฮังเนี่ยจะขาดลิงก์ของเบอร์เซอร์เกอร์ เฮ้ยโกฮังนี่คือเกือบ full link เลยนี่หว่าเออโกฮังนี่เกือบ full link เลยนะครับ ขาดลิงก์เดียวคือลิงก์เบอร์เซอร์เกอร์นะตรงนี้ดูดีมาก ส่วนโกคูนี่คือขาดสองลิงก์เลยนะครับเพราะว่าโกฮังไม่ได้มีลิงก์ของ ของโกคูอีกสองลิงก์นะไม่ได้มีเลยนะครับก็จะลิงก์ด้วยกันได้ไม่ full link แต่ก็ถือว่า เป็นคู่ลิงก์ที่ดูดีมากๆอยู่แล้วแหละมันเกือบ full อยู่แล้วอ่ะสบายเออนะครับก็มา แต่เอาจริงก็คือเรื่องของไม้ตายก็ได้ยากนะแบบยี่สิบสี่คีเนี่ยทำยากเหมือนกัน ต้องมีตัวละครคอย support คีมากกว่านี้แล้วก็ลูกแก้วต้องมีได้มากกว่านี้ก็เก็บเข้าไปฮะ turn นี้นะครับ มันก็ defense เก้าหมื่นสามเหมือนเดิมแหละโกฮัง defense หนึ่งแสนเลยนะ โกฮัง ผมว่าโกฮังมันแย่งซีนโกคูตรงที่ว่าโกฮังอ่ะเวลามีตัวละครที่ชื่อว่าโกคูใน turn นะครับ มันจะสามารถกัน damage ได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เออมันกัน damage ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือการแทงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วแบบ defense โกฮังตอนเนี้ย หนึ่งแสน defense น่ะแล้วคือกัน damage อีกห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม่งโคตรถึกนะเว้ยแม่งโคตรถึกจริงๆอ่ะแบบถึกมากๆเลยนะ เออแล้วครั้นี้ขนาดโกคูไม่ได้ support แบบตอนเลือดต่ำเลยครับ ถ้าได้ผลจากการ support ตอนเสียเลือดไปเนี่ยมันจะซับได้หนักกว่านี้อีกไง หลบด้วยว่ะโกฮังกู โกฮังตีธรรมดาล้านห้าว่ะเอ้ย ทุบเข้าไปครับกระบองเหมือนกัน โอเค ส่วนโกคูสองล้านสามนะครับนี่ดูดีขึ้นเยอะ ตีหลักสองล้านแล้ว ฟาดเข้าไปนี่ critical ง่ายซะด้วย <laughs> เป็นไง critical อย่างง่ายบอกเลย critical ทุกดอก มีคุณลูกปุ๊บ critical อย่างบ่อยบอกเลยนะ critical ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือยังไงก็โอกาสติดสูงแล้วตรงเนี้ย critical มันโอกาสติดง่ายมากนะครับเวลามีโกฮังอยู่ด้วยนะฮะ จะว่าไปโกคูเรานี่มันได้โชว์หลบเลยนะ โอกาสหลบไม่ได้ไม่แชร์นี่ไม่ได้โชว์หลบเลยนะฮะ เธอนี้คือทาเลสแม่งแม่งแม่งเกียร์นะครับมันล็อกตำแหน่งโกคูเรานะฮะ ทำให้ rotation ของโกฮังกับโกคูเนี่ยต้องแยกจากกันอีกครั้งหนึ่งเพิ่งกลับมาไม่กี่ turn นี่แม่งต้องแยกกันอีกแล้วแม่งไอ้ห่า หลบเคาน์เตอร์ไป บังอาจมาแย่งคุณลูกจากกูใช่ไหมล้างสีต้องหมัดเขาให้หนึ่งดอก แม่งโกฮังล้านเจ็ด โกฮังที่ผมอวยนี่คือมันยังไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า มันต้องได้โจมตีไม่ตายใหญ่จะแรงอ่ะเออ โกคูล้านห้านะครับท่าฟาดเหมือนกันเด๊ะๆเลยฟาดกระบองเหมือนกันเลยนี่ไงหลบแล้ว หลบซ้ำหลบซ้ำเป็นไงหลบซ้ำอีกรอบนึงอีกรอบนึงโอ้โห triple triple evasion กูบอกเลยเฟี้ยว <laughs> ที่บอกให้หลบแล้วแม่งหลบยังกับ ฟังคำสั่งเหลือเกินที่ไม่ได้พูดอะไรก็ไม่หลบจริงๆนะครับเออต้องงี้ต้องเชื่อฟังคำสั่งนะเอามือลั่นอีกโอ้ไอห่ามือนี่กูลื่นง่ายมาก กามิฮาเม ฮ่า แล้วก็ผมลืมไปหนึ่งอย่างนะครับโกคูเนี่ยเอฟเฟกต์ถ้าแม้ตายมันเนี่ยมันสามารถ support ได้ทั้งนั้นก็คือการเล่นหลักๆของมันเนี่ย มันควรไปแทงช่องแรกนะครับมันควรเป็นตัวละครในตำแหน่งที่หนึ่ง เพื่อจะได้เป็นการ support ไม้ตายใหญ่ไปก่อนเป็นการบวก เอ ที เค Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนของเราดังนั้นคือถ้าทำได้ก็ทำนะครับแต่ว่า มันต้องเก็บไม้ตายใหญ่ให้ได้ก่อนนะแล้วก็ไปยืนช่องหนึ่งนะครับถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะครับเพราะว่ามันบางจังหวะมันอาจจะแทงไม่ไหวในช่องแรกนะแต่มันยังสามารถหลบได้อยู่เออบางทีถ้าคุณดวงดีเนี่ยคุณจะสามารถหลบได้บ่อยมากเลยแบบบางทีก็แบบตีมาสามทีสี่ทีนี่คือหลบมาเลยก็มีนะโอกาสแค่ไม่ได้ไม่แชร์เนี่ยบางทีก็มีเหมือนกันไงเออนั่นแหละก็เป็นโอกาสแบบวัดดวงซึ่งซึ่งหน้าเลยนะฮะล้านห้านะครับ มันจะประมาณเนี้ยธรรมดาเนี่ยไม่เคยได้ตีมันตายใหญ่เลย แต่ตี critical ทุกรอบนะเห็นไหมตี critical ได้บ่อยมากฮะไอโกคูตัวนี้นะครับ โกฮังก็ตีล้านเก้าเกือบสองล้านเลยเดียว critical ตามคุณพ่อไปอีกโอ้โห สุดยอด ผมน่ะชอบคู่พ่อลูกคู่นี้จริงๆเลยนะไอคู่ของ SBR เนี่ยมันดูดีอะ <laughs> มันเท่อะผมชอบอะคือมัน combo ได้กันได้ดีมากๆเลยไง โอเคเล่นมาตั้งนาน ถึงเวลาให้เรารอคอยแล้วครับตอนนี้เนี่ยเลือดผมต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็มีปังพึ่ง มาคอย active ด้วย ใส่แม่งเลยรออะไรกันล่ะฮะ บอกเลยว่า turn นี้นะจะเป็น turn ที่ค่อนข้างจะสุดยอดแน่นอนเพราะว่า support แบบ double ทั้งจากปังพึ่งเองนะครับจากปัง active เองแล้วก็จากโกคู passive มันเองด้วย ตอนที่มันเลือดต่ำแต่ได้ buff เอ ที เค Defense เพิ่มให้กับเพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รวมถึงมันเองก็ด้วยนะครับอืม Defense โกคูเท่าไหร่อ่ะดูสิ หนึ่งแสน Defense นะครับโกฮังแสนหนึ่งเลยทีเดียว Defense แสนหนึ่งเพราะกัน damage อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โคตรดูดีเลยฮะ ไม้ตายใหญ่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้วเหรอวะ อะไรวะไม่ไม่ไหวแล้วครับ เปลี่ยนแม่งเลยมันไม่มันไม่ได้เลยฮะ มันไม่ได้ก็คือไม่ได้เปลี่ยนเองก็ได้วะ มาทางสนามแม่งเลยไหนๆก็เอามาแล้วฮะ เดี๋ยวแม่งไม่ได้ใช้สักทีนึงไม้ตายใหญ่เนี่ย แบบเต็มยี่สิบสี่คีเนี่ยมันทำยากมาก ผมว่าข้อเสียมันหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของคีอะไรผมว่านะดูดิ มากรณีคือใช้ไอเทม nuke damage ด้วยนะครับ แล้วก็โกฮังเราเนี่ย คีบวกโคตรเยอะเลยเดียว โกฮังนี่คือไม้ตายใหญ่ชัวร์ๆนะฮะตรงนี้เก็บเข้าไปฮะ ผมว่าโกฮังนี่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าคือตอนเนี้ยโกฮังอ่ะได้ buff เอ ที เค Defense ทั้งหมดอ่ะจาก passive โกคูห้าสิบ จากเอฟเฟกต์ไม้ตายใหญ่โกคู สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนับจาก active ปังพึ่งไปอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เนี่ยมันเป็นการบวก เอ ที เค ประมาณแบบร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันสูงมากๆเลย โอเคครับมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมาได้เวลา test แล้วครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะฮะโกคูเราหกล้านสี่นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับผมใช้เทมลูก damage ช่วยนะฮะนี่ critical ชัวร์ๆเป็นไงล่ะเบิ้ลสุดยอดจริงๆแล้วโกฮังว่ายังไงโกฮังเรานี่แหละหกล้านเจ็ดเป็นไงเล่าไม่ต้อง nuke ก็เฟียวได้ครับคุณพ่อหกล้านเจ็ดนะครับใส่เข้าไปใส่สีแดงสองล้าน <laughs> ตัวแม่งสีเหลืองอะเนี่ยเกรงใจสีแดงไงเดี๋ยววะปังพึ่ง damage หนึ่งล้านนี่ปังพึ่งธรรมดาไม่ได้ อี ซี เอ นะเผื่อใครเผื่อใครไม่ทันข่าวนะครับปังพึ่งเนี่ยได้ อี ซี เอ ไปเซิร์ฟ Japan แล้วนะเป็น อี ซี เอ Area นะครับอืมได้ อี ซี เอ ไปแล้วในเซิร์ฟ Japan แล้วมันเก่งขึ้นมากๆเลยนะฮะเพราะปกติปังพึ่งก็เก่งอยู่แล้วนะไอ้ปังพึ่งเนี่ยแล้วแม่งแบบเก่งขึ้นมาใหญ่เลยนะฮะตอนได้ อี ซี เอ นั่นแหละครับก็สรุปนะครับเป็นตัวละครที่สามารถ support ได้สามารถหลบได้โจมตีก็ถือว่าดูดีเลยนะครับแล้วยิ่งอยู่คู่โกฮังเนี่ยมันยิ่ง critical ได้ง่ายมากแล้วการ critical เนี่ยมันสำคัญจริงๆในการเล่นในด่านยากๆจะได้ตีเข้าเกาะได้ตีเข้าเกาะตีเข้าสีได้คือโอกาสคีห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสูงอยู่แล้วยังไงก็คือมีโอกาสติดแบบแทบจะติดแบบโอกาสเยอะมากๆแบบมากกว่าครึ่งครับมากกว่าครึ่งเลยคือเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็คือโอกาสติดเนี่ยมันเยอะมากๆอยู่แล้วดังนั้นก็คือแนะนำต้องอัพเบิ้ลนำก็ดีนะครับอัพเบิ้ลไปแบบหนักๆแล้วก็ยิ่งดีไปเลยนะถ้าคุณแบบเน้นแบบเล่นกับโกฮังนะก็โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ไว้แล้วกันนะครับถ้ามีคำถามและอยากถามมันก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วฮะ byebye ฟู